ทวีปเอเชีย ระหว่างประเทศจีนกับอินเดีย ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สองจุดห้า ล้านตารางกิโลเมตร ในบริเวณที่มีภูเขาและที่ราบสูงที่สุดในโลก มีอากาศแห้งและหนาวเย็น รวมทั้งที่ราบกลางหุบเขาริมแม่น้ำอันกว้างใหญ่หลายสาย อันเป็นที่พำนักของชาวทิเบต ผู้ซึ่งมีวัฒนธรรมประเพณีของตนเองมาเป็นเวลาช้านาน และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แตกต่างจากผู้คนในประเทศเพื่อนบ้าน ชาวทิเบตได้มีการพัฒนาทางด้านวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ในตนเอง ทั้งยังมีการพัฒนาด้านสติปัญญาและจิตใจ ได้แก่การศึกษาที่โดดเด่น มีวรรณกรรมอันยิ่งใหญ่ และมีผลงานด้านศิลปะอันน่ามหัศจรรย์ นอกจากนี้อารยธรรมของชาวทิเบต ซึ่งสืบเนื่องมาเป็นเวลาหลายพันปีนั้น ยังเป็นอารยธรรมที่สูงส่งและมีคุณค่าสืบทอดกันมา เป็นมรดกของมนุษยชาติ เดี๋ยวเรามาดูยุคก่อนประวัติศาสตร์ของทิเบตกันบ้างนะครับ ชาวจีนและชาวทิเบตพม่าดั้งเดิมอาจจะแยกออกจากกันเมื่อราว สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปีก่อนพุทธศักราช เมื่อชาวจีนเริ่มอพยพเข้าสู่ลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง ในขณะที่ชาวทิเบตพม่าดั้งเดิมยังเป็นผู้ร่อนเร่ ชาวทิเบตแยกตัวออกจากชาวพม่าชัดเจนเมื่อราวปีพุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสาม พบหลักฐานในยุคเหล็กและยุคสำริดในที่ราบสูงฉาง ตั้งแต่ยังไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด วัฒนธรรมในบริเวณนี้เป็นที่รู้จักในชื่อวัฒนธรรมจางจุง ซึ่งมีกล่าวถึงในเอกสารโบราณของทิเบต และเป็นจุดเริ่มต้นของศาสนาบอน ตำนานทางประวัติศาสตร์ กษัตริย์องค์แรกของทิเบต ยาตริซันโป ผู้ก่อตั้งราชวงศ์ทูโบ เชื่อกันว่าเป็นผู้เสด็จมาจากสวรรค์หรือมาจากอินเดีย และโดยลักษณะที่แปลกไปจากมนุษย์เช่น มีพังผืดระหว่างนิ้ว และหนังตาปิดจากล่างขึ้นบน คนท้องถิ่นจึงเชื่อว่าพระองค์เป็นเทวดามาจุติ มีอิทธิฤทธิ์พลังวิเศษ กษัตริย์พระองค์นี้และองค์ต่อๆมาทั้งเจ็ดองค์ ติดต่อกับสวรรค์ได้ โดยมีสายเชือกโยงกับสวรรค์ เป็นลำแสงสูงหนึ่งฟุตอยู่เหนือศีรษะ เมื่อสิ้นพระชนม์ก็กลายร่างเป็นสายรุ้ง หรือไต่บันไดฟ้ากลับสู่สวงสวรรค์ โดยไม่มีกายหยาบเหลือทิ้งไว้เลย กษัตริย์องค์ที่แปดคือกริกรัมซันโป ยุแย่ให้องครักษ์ของพระองค์ชื่อโงลัม ต่อสู้กับพระองค์ ในระหว่างการต่อสู้สายเชือกที่โยงพระองค์กับสวรรค์ถูกตัดขาด และพระองค์ถูกฆ่าตาย ตั้งแต่นั้นมากษัตริย์ทุกพระองค์จึงทิ้งซากศพไว้ในเมืองมนุษย์ และต้องนำไปฝัง อีกตำนานหนึ่งชาวทิเบตเป็นลูกหลานของลิงกับยักษ์ ลิงนั้นจริงๆแล้วก็คือพระอวโลติเกศวรโพธิสัตว์ ส่วนยักษ์นั้นก็คือพระนางตารา ยุคจักรวรรดิทิเบต จักรวรรดิทิเบตเรืองอำนาจในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก โดยมีอาณาเขตทางใต้จดเบงกอล ทางเหนือจดมองโกเลีย การปรากฏตัวครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มีการกล่าวถึงทิเบตครั้งแรกในหนังสือภูมิศาสตร์ของปโตเลมี ในชื่อมาทาย ซึ่งมาจากชื่อพื้นเมืองบอส บี โอ ดี นะครับ ทิเบตปรากฏในประวัติศาสตร์ครั้งแรกในชื่อฟา เมื่อพระเจ้ามันริโลนซัน ส่งราชทูตไปจีนในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง การก่อตั้งราชวงศ์ การก่อตัวของทิเบตเริ่มที่ปราสาทตักเซในตำบลชิงบา เขตชองกยา ตามที่กล่าวถึงในพงศาวดารทิเบตโบราณ กลุ่มของผู้สนับสนุนยุยงให้ตันบูยาซิกก่อกบฏต่อต้านทริซิงโปเซ ซิงโปเซนี้เป็นขุนนางของจักรวรรดิจางจุง ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ซิกมายี ชิงโปเซตายก่อนที่กลุ่มกบฏจะชนะ และลูกชายของเขาคือนัมริโลนซัน ซึ่งเป็นผู้กุมอำนาจต่อมา และเป็นผู้ก่อตั้งจักรวรรดิทิเบตขึ้น เขาส่งทูตไปจีนสองครั้ง ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เป็นการเปิดตัวต่อนานาชาติครั้งแรกของทิเบต การถูกรวมเข้ากับจีนครั้งแรก ทิเบตภายใต้ราชวงศ์ถัง ทิเบตเริ่มมีความสัมพันธ์กับประเทศจีนในช่วงสมัยราชวงศ์ถัง คริสตศักราช หกร้อยสิบแปด ถึง เก้าร้อยหก ทิเบตยอมสยบต่ออำนาจอิทธิพลของจีน ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการให้ อีกทั้งจักรพรรดิถังไท่จงในสมัยราชวงศ์ถัง จึงสร้างความสัมพันธไมตรีด้วยการยกเจ้าหญิงบุญเซงกงจู้ เป็นมเหสี ในขณะเดียวกันทิเบตก็เริ่มคุกคามเนปาล กษัตริย์เนปาลจึงสร้างสัมพันธไมตรีด้วยการยกเจ้าหญิงกุดกุดเทวีเป็นมเหสี ซึ่งองค์หญิงทั้งสองต่างเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และได้อัญเชิญพระพุทธรูปและคัมภีร์เข้าไปในทิเบต ซึ่งทำให้พระเจ้าสรอนซันกัมโปแห่งทิเบตได้ศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งสร้างวัดในพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นครั้งแรกในทิเบต ชื่อวัดโจกัง ณ เมืองลาซา และเป็นช่วงที่ทิเบตเริ่มต้นรับศาสนาพุทธนิกายมหายานเข้ามาสู่ประเทศ